ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Anime Vanguard EP ที่ 4 ในรายการ Noob to Pro นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะมาเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าเราจะมาทำเจ้าตัวซองจินวูแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวซองมันนานแล้วไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวเรามาทำใน EP นี้กันนะครับผมก็ก่อนไปเข้าเรื่องกันนะครับก็คือ 1นะครับ ผมได้ไปทำการ ฟาร์มเจ้าตัวเอสคานอนะครับมานะครับเอสคานอผมได้มาเป็นการันตีนะครับ การันตีมา 1 ตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นเจ้าตัวกีฟีดนะครับ อยู่ๆมันก็โผล่มานะครับ ช่วงตอนนี้นะครับเป็นช่วงอัปเดตที่ 8 แล้วนะครับที่ ผมมาทำคลิปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับผมก็กีฟีดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนที่ผมสุ่มการันตีเจ้าตัวเอสคานอกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนกิจกรรมกีฟีดมานะครับ สุดท้ายแล้วก็โดนการันตีทุกคน เฮฟ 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 น่ะ3 ครั้ง 1นี่ 2 ครั้งกัน นี่ <laughs> การันตีทุกคนไป let's go มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ป่ามันมาแล้ว เฮ้ย เอ้า นี่มันไอเซนนี่หว่า อุ้ย ไอเซนตกใจเจอป่าทุกคน ไอเซนถึงกับกระเด็นอะเจอป่าที ไอเซนจะสู้ไหม ไม่จะ โอเคนะครับ เราก็กลับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะป่าเป็นตัวที่ผมแบบ สุ่มแล้ว เกลือกริบกริบ นะครับ ส่วนเจ้าตัวของ กีฟีนะครับก็โผล่มาแบบ งงๆเหมือนกันนะครับผม ก็เลยคิดว่าตอนนี้สงสัยต้องทำเจ้ากีฟีดก่อนแล้วนะครับ โอเค เราก็ได้ reroll กันมาเยอะอยู่เนาะ4 อันนะครับแต่แป๊บนึงรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้เพิ่มมาอีก5 อัน เพชรตอนนี้มีจะ 6,000 แล้วนะครับ กัดมากัดมากัดมาทุกคนกัดมา ผมว่าผมสุ่มมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกัดกันก่อนเลยดีกว่ามา อันนี้ตัวนี้ผมก็เลือกกัดไว้นะครับ กัดนอนคู่เลย เฮฟ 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 เฮ้ยน้อง น้องเอ้ย กัดเอ้ย กัดเอ้ย ไม่ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ย หมดเพชรแล้วนะครับ กัดไม่ออกอะทุกคน โอเคไม่เป็นไร กัดไม่ออกเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวทำเจ้าตัวซองจินบูก่อนนะครับ ตอนนี้ซองผม ไม่มีดาวเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำดาวขึ้นนะครับ ส่วน stack นะครับเป็นอะไรเนี่ย stack เป็น AA นะครับ ว่า AA มันยังไม่ดีมากพอนะครับผมสำหรับผมเนาะอยากได้เป็นต่ำๆก็จะเป็นเจ้าตัวไม่ S ก็ Z เลยครับผมว่าผมอยากได้เป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราทำเป็น S กับ Z นะครับเวลาเรา evo ขึ้นมันจะสวยกว่าเนาะ ตอนนี้โลมี 13 อันนะครับเดี๋ยวเรามารีเจ้าตัวนี่ดีกว่าไอเซน โอเค5ทีได้10เอ๊ะ7ทีได้แบบนี้ก็มาก็ยังถือว่าเล่นได้ครับ อยากได้โมนานมากกว่านะจริงๆแล้ว เรามาดูเจ้าตัวซองกันครับ0นะตอนนี้ ถ้าอัพไปขั้นแรกก็จะเป็น Z แล้วเป็น Z บวกแล้วมันก็จะเป็นตัวอักษรภาษาจีนนะครับตอนที่ evo เป็นอีกขั้นหนึ่งเนาะ ก็ ผมอยากทำให้มันเป็น S S อย่างน้อยขอเป็น S ก็ได้เพราะว่า S มันเป็น Z Z บวกมันก็ยังสวยใช่ปะ stack นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปเก็บตัวทำตัว evo กันเนี่ย จะเป็นเจ้าตัวพวก ของซัมเมอร์เนี่ยทุกคน ทำเจ้าซัมเมอร์ ไม่ก็ทำเจ้าตัวของ เจ้าตัวกิจดอกไม้นะครับ อาจจะทำมัน EVO ขึ้นมานะครับ เพราะตัวนี้ทำมามันเป็น stack ZZ นะครับ เอาจริงๆผมอยากโอนตัวนี้มากเลยนะ ZZ นี่คือ สุดๆแล้วอะแต่คือว่ามันติดที่ว่าตัวเนี้ยมันยังใช้ในพวกแบบ story ใช้ได้อะไรได้อยู่นะครับ และยังได้ buff 0.5 มาด้วยนะครับ มันก็เลยถือว่า มันเล่นได้ทุกคนสำหรับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปหา เจ้าตัวของ อันนี้กันเนี่ยทุกคนทำให้มัน 100% นะครับ พวกนี้นะครับ เราเอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันนี่ตัวนี้1นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก1นะครับ แล้วก็เจ้าตัว ไหนดีนักข่าวแล้วกันอีก1นะครับ นี่ครับ3ตัวครับ โอเค เดี๋ยวเราไป AFK กันเลยทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ stack มันเป็น100นะครับ แล้วเจอกัน โอเคนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับผมก็ไปสุ่ม 2,000 ได้มาอีก 2,000 เพชรนะครับด้วยการใส่โค้ดนะครับ แล้วก็เจ้ากัดเบอร์เซิร์กก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในวากัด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  อยู่นี่ครับ กัดนอนนอนแผ่รองแอร์ด้วย โอเคนะครับสำหรับกัดเดี๋ยวจะเป็น EP หน้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาค่อยมาทำกันนะครับ เดี๋ยวซูม5ทีเพื่อได้โมนาดนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ดผมจะขึ้นไว้ให้ตรง นี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมี3โค้ดเนาะสำหรับรอบนี้ โมนาดโมนาดดีอู้ วัยรุ่นเชง โอเคนะครับแล้วก็จะมีโค้ดหนึ่งที่ใส่ตอนได้ตอนเลเวล30นะครับผม โอเคผมได้เวลาไปเก็บแล้วไปกัน โอเคนะครับ เราก็กลับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ฟาร์ม stack ครบ100เป็นที่2ตัวอันนี้90นะครับ มันไม่ครบ100อะตัวเนี้ย มันฟาร์มนานครับ ตัวนี้ฟาร์มนานกับเพื่อนเลย ตัวนี้วาง4ตัว ตัวนี้มาได้3ตัวครับ มันเลยฟาร์มนานกับเพื่อนเนาะ โอเคเราได้ reroll มาหนึ่งโอเค เสร็จปั๊บ แวบฟับ เอาควานน่อง นะครับตัวแรกครับ ไป S S A A S S มา Z Z ว่ะทุกคน Z นี่สวยจัด ข้างล่างเป็น S นี่เป็น Z โยกให้กับเจ้าตัว ผมว่ารอบเดียวจบแน่เลยว่ะทุกคน อันนี้เป็นอะไรวะนี่เป็น S โยกให้นี่ A มา ผมว่าทำงี้เนี่ย เราตัวนี้ S อันนี้ S อันนี้ S โอเคเราถอดอันนี้ออกมากัน เอาชิบหายละลืมชื่อ ถอดไม่ว่า ชื่อการเขียนชื่อ ขอปักก่อนแป๊บนึงนะ ชื่นชอบปักแล้วสองสองครับโอเคมา ทำกันเลยดีกว่าเสร็จปั๊บนะครับอันนี้เสียสละใช่ป่ะเสียสละเอาตัวนี้มา เสร็จปั๊บ ให้ชื่นชอบเป็นตัวไปไหนวะ นี่ตัวอยู่นี่ปึ๊บ เอาระยะ S มาพอครับระยะ S ปึ๊บ ถ่ายโอนไปปึ๊บ โอเค เสร็จปั๊บตัวนี้จะเป็น S Z มันจะเป็นเราต้องไปทำการ ไป evo มันครับอยู่ไหนวะตัวนี้ปึ๊บ ไม่ใช่อันนี้เงางามผิดตัว นี่ตัวนี้ขาดอะไรไหมสังหารครบ ขาดคาตานะโอเคครับเดี๋ยวเราไปแลก คาตานะกันก่อนแล้วกันเนาะ ไปเลือก แล้วก็ นี่ แล้วก็คาตานะ 5,000 แลกไปเลย อื่นไม่มีอะไรนะต้องใช้ครับเสร็จปั๊บกลับไป นี่ปุ๊บมาปุ๊บโดดปุ๊บปุ๊บ เสร็จปั๊บ อันนี้ไม่เกี่ยว มันติดดาวได้ไงวะตัวนี้ เอ้า มาตัวนี้ ปุ๊บจะเป็น Z Z บวก Z มังกรดำครับ อันนี้สัก20 20โอเค คุ้มป่ะวะเนี่ยคุ้มอยู่แหละทำเลยเขาคุ้มอยู่แล้ว stack มันสวย โอเคนะครับ stack สวยลืมๆเสร็จปั๊บ เราก็โยกครับกลับไปวิ่งมาปุ๊บ ถ่ายโอนครับ สละตัวนี้เลย ไปให้ก็เจ้าตัวซังจีนวู อันนี้มัน20โอเคนี้ดีกว่า ชึบโอเคครับถือว่า ถูกนะโอเค เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสั่งเป็น Z Z บวกแล้วก็ Z นะครับ เสร็จปั๊บนะครับทำการ evo เจ้าซองจินวูได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถือว่า stack ก็ Z Z บวก Z หรือว่าต้อง evo ไปขั้นต่อไปถึงจะได้เป็นภาษา ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นโอเคเดี๋ยวเรา evo ซองขึ้นมาก่อนเลย ไม่ใช่อะไรน้องนอกจากทองโอเคพัฒนาแล้วเฮ้ปึ้มนี่ครับ Z บวก Z บวก Z บวก stack ยังลืม โอเคครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ evo ซองขั้นต่อไปนะครับแต่ต้องใช้เป็นน้ำยานะครับ มันต้องเก็บดาบอะทุกคนมันถึงจะ evo เป็นภาษา จีนได้หรือว่ามันจะต้อง สุ่มอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทุกคนหรือว่ามันต้องจำเป็นต้องใช้ดาววะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันตอนนี้ ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะหรือเกี่ยวใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนน้ำยาเดี๋ยวเราดูตัวนะอีโวตัวต่อไปกัน ครับจากการที่เรามานั่งดูแล้วนะครับน้ำยาจะต้องใช้เป็นอะไรวะน้ำยา นะครับ เคลียร์ตัวกันแป๊บนึง นะครับ แป๊บนึงนะขอดูซองก่อนซองมัน อีโวแล้วเนาะ ขอไปเรียกเลือกขอไป อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เอฟแหมแวบปั๊บปุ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 ๊บ ซองจินบูซองจินวู น้ำยา อีกิสนะครับไม่ต้องใช้อะไรนะ น้ำยาขวดน้ำยานะครับ หาจากไหนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ปะตรงนี้ปะน้ำยาเท่าที่ผมจำได้ มันต้องกุญแจแดงไปแล้วน้ำยาปะ หรือว่าไม่ใช่เอ่ยหรือว่าใช่ โอเค เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทุกคนครับ เฮ้ย รอบเดียวได้เลย ว้า เอาจริงนะผมนั่งหาเซตผมว่าเอ๊ะ4ตัวมันจะอะไรผ่านวะ ก็เลยตอนแรกครับเอาตัวเงินไป2ตัวครับสรุปไม่ผ่านนะครับก็เลย test เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ มันมีทั้ง slow มีทั้ง แปลงตัวให้เป็นตัวอื่นนะครับแล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับสรุปผ่านไม่ว่าทุกคน ได้มาเลย รอบเดียว take เดียว over เดียว ได้เลยทุกคน โอ้ ลั่นเลยดิอย่างงี้ลั่น เลยทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่า <coughs> ไม่ใช่อันนี้เป็น raid boss โกโจรอบนี้เป็นโกโจมาเหรอ น่าเก็บมาซื้อ reroll นะไอตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บมาซื้อ reroll แล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไป dungeon กันละกันเนาะ มาดูว่าเจ้าตัวซองมันเนี่ย คือ 2,000 เลยนะที่ใช้ เทคเดียวผ่านทุกคน สวยครับ โอกาสออก 10% เฮ้ย 10% นี่ ก็เยอะอยู่นะ 10% 10% ก็เยอะอยู่นะทุกคนแต่ไม่ถึงว่ามันต้องใช้กี่ดอกอะ อ๋อมันต้องใช้50ดอกเลยเหรอ โอ้โหไอเราก็ดีใจตั้งนานนึกว่าดอกเดียวเทคเดียวจบเอา50ดอก ลงกันขี้แตกขี้แตนนะบอกเลยอย่างเงี้ย อุตส่าห์ดีใจนึกว่าเทคเดียว เอาเลยเอา สุ่มเล่นไปดอกหนึ่ง โอเคเลยทุกคนครับ <coughs> ก็ สำหรับผมเซตนี้ดีสุด1 2 3 4นะครับตัวนี้ slow ตัวนี้ damage ตัวนี้ก็ต้นเกม เงินมันฟาร์มไม่พอทุกคนความจริงต้องสักเลเวล30 40 30อ่ะ30เราน่าจะแบบ ชิลละเพราะว่าเราจะวางตัวเงินอีกตัวแล้วเงินก็จะแบบ เรื่อยๆนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรา อันนี้คืออะไรอะร้านเล่ร่อน เศษอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นของอัปเดตใหม่นะครับ50 ดอก ไม่ใช่ดิไม่ใช่50 ดอกคือเป็นเจ้าของแล้วคือต้องเคลียร์มดทั้งหมด50ตัว ใช่ไหม คือเราได้กุญแจมาแล้วแล้วเราก็ต้องเคลียร์มด50ตัว50ตัวนี้ลงอีกตั้ง50รอบ50รอบ50รอบเลยเหรอเฮียแต่ก็ดีครับถือว่าเราลงไปฟาร์ม reroll แล้วก็เดี๋ยวมาแลก reroll แล้วก็แลกของพวกนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ากุญแจเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไป เดี๋ยวเราไปฟาร์มมดทั้งหมด50ตัวกันเลยทุกคนไป โอเคนะครับ เราก็กลับกันมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เราฟาร์มกันไป 9 ตาเนาะ แล้วทีนี้พอดีว่าผมทำการว่าเราฟาร์มกันไปนะครับ มันเริ่มดึกแล้ว ผมก็เลยไปนอนแล้วก็ปล่อย AFK ไปนะครับ ตอนนี้เพชรได้ประมาณ 5,000 นะครับ ว่าจะเปลี่ยนนะไปสุ่มหาซองเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ้นี่ยังไม่ได้ใช้ครับ ไอ้เจ้าตัว เซเบอร์ยังไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็ไอเดอะคิงมันมาพอดีครับก็เลยอยากสุ่มว่ามันจะได้ไหมนะ ลั่นหน่อยน้อง ลั่นหน่อยน้อง น้องเอ้ย น้องเอ้ย น้อง น้องบ้าว ไม่มาวะทุกคน quest ได้เพชรไหมได้มา75ครับทุกคนได้อีกทีหนึ่งเนาะ ปึ๊บ โอเคครับไม่มาก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยมาทำดาวที่หลังก็ได้ เดี๋ยวมาสุ่มอันนี้กันต่อทุกคน เมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งฟินๆก็ถือว่าคุ้มครับอันนี้เนาะ อุ้ย mythic คู่เลย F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  โอเคหมดแล้วหมดแล้ว ทีนี้เราดูก่อนว่าเราต้องทำภารกิจ อันไหนบ้างนะครับ อันนี้หมดวันที่27เดี๋ยวเราต้องเริ่มเก็บภารกิจอันนี้เอ้ยวันนี้นี่อีกกี่ชั่วโมงเนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้ว นะครับไม่รู้จะเก็บทันไหม ก็นะครับ สำหรับเจ้าตัวซองจินวูเนาะตอนนี้เราเก็บมาได้ทั้งหมด9ครั้งแล้วนะครับ ทีนี้ว่าผมกะว่า เราจะแบ่งเป็น part ๆไปดีกว่านะครับว่าทีนี้ คลิปนี้อาจจะยาวมากเกินไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้เนาะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันใน part หน้านะครับไม่ก็ part ถัดไปนะครับอาจ part หน้าจะ ผมวางแผนไว้แล้วครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับก่อนที่จะทำเจ้าตัวซองจินวูเนาะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะทำในคลิปนี้เลยนะครับแต่ทีนี้ว่ามัน เป็น part หน้าดีกว่า นะครับ part นี้นะครับเราก็มาสรุปกันหน่อยนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ทีนี้ตอนที่ว่าผมไม่อัดคลิปนะครับไปทำเจ้าตัวป่านะเป็น ZZZ มาแล้วนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็น SSZ นะครับส่วนเจ้าตัวซองจินูนะครับก็จะเป็น Z บวกหมดเลยนะครับ Z บวก Z บวก Z บวกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปหาดาวเนาะในการหาดาวให้มันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรผมว่า EP หน้ารั่นกว่า EP นี้แน่นอนครับ EP นี้ได้ทั้งป๋าได้ทั้งเจ้าตัวของ อะไรเนาะเจ้าตัวของ อยู่ไหนวะนี่ นะครับตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด2ตัวนะครับแล้วก็ซองเป็นแซดหมดเลยนะครับผมใน EP นี้เนาะแล้ว EP นี้ก็ได้กัดมาด้วยนะครับ ของเซเบอร์ไม่ใช่ของเบอร์เซิร์กแม่เซเบอร์อยู่นี่ นิดหน่อยนิดหน่อยโอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัว